Ice Cube, take the motherfucking stand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but
สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับผมอยู่กันที่ RAN MOVE เหมือนเดิมนะครับผมนะครับเพราะว่าเล่นอยู่เซิร์ฟเดียวนะ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะมาอัปเดต patch ใหม่ แต่ผมมองว่ามันปรับเยอะเหมือนกันนะ patch เนี่ยนะก็คือจะปรับนะครับผมวันที่ 29 นะเซิร์ฟจะทำการปิดเนี่ยประมาณ 6:30 นะครับผมปิด 10 นาทีนะแล้วก็จะไปเปิดอีกทีหนึ่ง 6:40 เพื่อทำการอัพ patch นะครับเพื่อนๆนะครับผมมันมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังวันนี้นะครับผมในคลิปนี้เลยนะครับผมก็คือกิจอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมจะมีกิจกรรม School War เข้ามานะครับผมแบบเป็นกิจจลักษณะคือจริงจังเลยนะครับเพราะปกติแล้ว School War ถามว่าเคยมีไหมมีนะครับผมแต่ว่า มันยังไม่ได้เป็นกิจจลักษณะอะไรมากนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมในกลุ่มผู้เล่นเนี่ยมาลงเซิร์ฟเนี่ยเป็นจำนวนมากคือเยอะจริงๆนะครับในกลุ่มซื้อขายนะปกติตอนที่ผมแบบอัปเดตไปคลิปก่อนๆนู่นนานแล้วนะครับผมมันแค่พันกว่าคน2,100 2,200ถูกต้องไหมนะครับณตอนเนี้ยนะครับผมมันเกือบ 3,600 แล้วนะในกลุ่มซื้อขายนะครับผมแล้วก็มีตี้เนี่ยมีตี้ที่เขามาลงเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมนะครับคนเล่นแบบ full มากนะตอนนี้นะครับผม โอเคทีนี้ เรามาดูกิจกรรมกันครับ กิจกรรม School War เนี่ยนะครับผมจะมี2วันนะครับผมจะมีวันพุธกับวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มนะครับผม 3 ทุ่ม 10 นาทีนะครับผมนะครับ School War เนี่ยนะครับผมสมัครยังไงนะครับผมอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมมุม ล่างขวานะครับผมตรงที่มีดาบควายลูกโล่นะครับผมเราคลิกเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดอันแรกเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมไฟฟ้านะครับผมก็คือ Tyranny นะครับผมส่วนอันนี้จะเป็น School War ที่2นะครับผมแล้วก็กดสมัครเข้าร่วมตรงแข่งขันตรงนี้นะครับผมนะครับพอแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครสมัครไม่ทันนะครับผมมันไม่สามารถกดเข้ามาใหม่ได้นะต้องทำการสมัครก่อนนะครับให้ทันเวลานะเพื่อนๆนะครับผม ส่วน map School War เนี่ยนะครับผม มันจะเป็นอย่างนี้ครับเขาจะเปลี่ยนเขาจะเป็น map เนี่ยนะครับผมสนามรบก็คือที่ผมยืนอยู่ศูนย์การค้านี่นะครับผมนี่เลยนะครับศูนย์การค้านะครับผมจะเป็น สนามรบนะครับผม ของ School War นะครับผม ทีนี้หลักการเล่นเป็นยังไงก็คือว่า โรงเรียนไหนเนี่ยนะครับผมเก็บ คิวเนี่ยนะครับผมได้ครบกำหนดก่อนก็จะเป็นโรงเรียนที่ชนะไปนะครับผม ประมาณนั้นนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะตั้งไว้กี่คนนะ นะครับน่าจะมันนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ส่วนนะครับผมอันนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆฟังดีๆนะ ถ้าเกิดใครเปิดตัวมายืนเฉยๆเนี่ยเพื่อที่จะเอาไว้ดูอ่ะเหมือนก็แบบเราปักหวาดอ่ะ <laughs> นะ นะครับผมก็จะถูกแบน IP นะครับผมแบน IP นั้นๆเนี่ย แต่ว่าแบนไม่ถาวรนะแบนอยู่ที่ 3-6 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับผมนะครับใครที่เปิดตัวดูนี่ ระวังไว้นะโดนแบนนะครับผมอันนี้จีประกาศแล้วนะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิด ตัวรางวัลเนี่ยนะครับผมแต้มผลงานเนี่ยจะได้มากได้น้อยอยู่ที่เราฆ่านะครับผมฆ่ามากก็ได้มากฆ่าน้อยก็ได้น้อยนะครับผม กิจกรรมก็มี point แจกทุกโรงเรียนนะครับผมหลังจบกิจกรรมก็คนละ50 point นะครับผม นะครับอ่ะโอเคนะครับผม G เขาจะประกาศเป็นอันดับนะมันไม่ใช่ว่าแบบได้ทุกคนนะครับผมเป็นอันดับนะครับผมสกอร์ก็หลัง war แล้วกันนะครับว่าใครได้อันดับไหน G เขาก็จะประกาศนะครับผมเหมือนกับไฟฟ้านั่นแหละรอบ4 ทุ่มนะที่เขาประกาศนะครับผมอ่ะโอเคทีนี้ต่อมาครับ ตัวกิจกรรม Tyranny เนี่ยนะครับผมเขาจะปรับเปลี่ยน buff ความแรงเนี่ยเวลาเราจบเนี่ยอย่างเช่นเห็นที่เมาส์ผมชี้ใช่ไหมนะครับผมเขาจะเปลี่ยนตัว buff ความแรงเนี่ยนะครับผมเป็นอย่างอื่นแต่ยังไม่ได้บอกนะครับผมเป็น buff อื่นเสริมเข้ามาแทนแต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็น buff ไหนนะครับผมนะครับแล้วก็อาชีพพระ ทันไหมนะผมอ่านช้านะครับถ้าเกิดไม่ทันก็เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงว่าเข้าไปอ่านตรงไหนนะครับก็คืออาชีพพระเนี่ยนะครับผมเขาจะปรับ cooldown ใจแดงนะครับผมปกติ cooldown ใจแดงของพระเนี่ยมันจะอยู่ที่54วินะครับผมก็จะปรับเหลืออยู่ที่35วิเฮ้ยปรับลงมาเยอะนะนะครับผมทีนี้ก็ buff ใจแดงวิ่งกันว่อนไปหมดเลยนะ <laughs> อ่ะโอเคครับ ปรับ buff ใจแดงแล้วก็ buff ของ skill พระเนี่ยนะครับผมพลังแม่เหล็กเนี่ย cooldown จาก120วิจะปรับลงมาเหลืออยู่ที่100วินะครับผม นะครับ ต่อมานะครับผมปรับ damage นะครับผมอาวุธดาบแดนพาวและก็หมัดแดนพาวนะครับผม2ชิ้นนะครับผม ให้มีความแรงเพิ่มขึ้นโอ้โห นะครับตีบอสกันมันอะนะครับ <laughs> ใครเล่นสายดาบพาวนะนะครับผมแต่ว่าเขาปรับแค่อาวุธนะไม่ได้เพิ่ม ตัวละครนะครับผมปรับอาวุธนะครับผมเป็นดาบแดนพาวนะครับผมแล้วก็หมัดแดนพาวนะให้มีความแรงเพิ่มขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมมาทำรีวิวให้อีกทีนึงนะครับผมอ่ะโอเคครับแล้วก็ ใครเคยดูคลิปผมที่ ไปทำการแบบที่ผมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องสาย deck พาวอ่ะ skill มังกรนะครับผม นะครับที่ผมบอกว่ามันไม่กระจายเลยอ่ะคือเวลาเล่นปุ๊บมันเห็นศักยภาพของ skill น้อยมากอ่ะคือมันไม่หมู่อะไรเงี้ยนะครับผม นะครับทำให้คนไม่ค่อยนิยมเล่นกันนะครับ G ได้ทำการปรับแล้วนะครับผม ก็คือจะปรับนะครับผมให้มันกระจายและหมู่มากมากยิ่งขึ้นนะครับผมหมู่มากกว่าเดิมนะ นะครับเราอาจจะได้เห็นธนูสาย deck พาวกลับมาโลดแล่นบนเซิร์ฟเวอร์อีกทีนึงก็เป็นได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยธนูที่คนส่วนมากนิยมเล่นเนี่ยนะครับผมก็จะเป็น dex ล้วนนะครับผม นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันปรับแผนนี้เข้ามาเนี่ยอาจจะเห็นธนูสาย dex พาวเนี่ยอาจจะได้เห็นมังกรเนี่ยนะครับผม บินใน war กันเยอะขึ้นนะครับ <laughs> นะครับผม กระจายแล้วหมู่มากขึ้นนะเพราะว่า skill นี้จุดเด่นอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะคือมันมีโอกาส 10% ที่จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม นะครับผมโอเค <coughs> อ่ะแล้วก็เรื่อง อาวุธทับนะครับผมแฟชั่นใหม่นะครับผมก็จะทำการอัปเดตด้วยแต่เป็นอะไรยังไม่รู้นะครับผมก็เดี๋ยวรอชมตอนที่ จีเขาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็เพิ่มชุดแฟชั่นลง item shop ด้วยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผมก็เซิร์ฟเวอร์เปิดมาแล้ว320วันนะครับผม นะครับส่วนใครต้องการอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมอธิบายไปเนี่ยนะครับผมก็เข้าไปที่หน้าเพจได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เข้าไปให้ใต้คลิปอีกนะครับผมชื่อ Land Classic Ibiza Original Thailand นะครับผมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเท่านี้นะครับผม นะครับน่าเล่นนะเพื่อนๆมาลงได้เลยนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกอ่ะคือคนที่ เข้ามากลุ่มซื้อขายเนี่ยครับผมเยอะมากนะครับผมแล้วก็ผมอยากจะบอกเลยว่าเรื่องการเกรียนอ่ะยังไม่มีใครประจานกันในกลุ่มนะครับผมถือว่าเป็นสังคมที่ดีอย่างหนึ่งนะสำหรับ ในกลุ่มซื้อขายนะครับเพราะว่าจีอ่ะเขาใส่ใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเกิดเรามีหลักฐานเรามีสลิปเรามีข้อมูลต่างๆเราถ่ายรูปไว้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราส่งให้จีปุ๊บจีเขาสามารถที่จะ ดูแลตรงนี้ให้ได้นะครับผมสำหรับใครที่โดนเกรียนนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีหลักฐานก็คุยกันยากนิดนึงนะครับผมโอเคอันนี้ก็เผื่อว่าเพื่อนๆทำการซื้อขายนู่นนี่นั่นอะไรในเกมนะครับผมจะได้สบายใจมากขึ้นกว่าเดิมนะโอเคครับแล้วก็ อีกเรื่องนึงก็คือ ตอนเนี้ยนะครับผม มีกิวอะไรอย่างเงี้ยแบบผู้เล่นมาลงกันเยอะมากนะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ากำลังมองหาเซิร์ฟดีๆอยู่นะครับผมก็จะเชียร์เซิร์ฟ RAN MOVE อยู่นะครับผมลองเข้ามาเดินตลาดแบบเดินดูก็ได้นะครับผม นะครับ ผมวาร์ปกลับให้ดูเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพ <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ หลังตอนนี้คือเวลาเที่ยงคืนแล้วว่าบางคนเขาก็เล่นอยู่บางคนก็ยังไม่เล่นนะครับผมนะครับแต่ถ้าเกิดแบบเพื่อนๆอยากเห็นแบบคนเยอะๆอะไรเงี้ยนะมาช่วงเวลาแบบที่เขาเลิกงานกันตั้งแต่ 5 โมงขึ้นไปจนถึง5 ทุ่มนะครับผมคนก็จะเยอะมากกว่านี้นะครับผม อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ